Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุ๊มนะคะ อยู่ใน recap เพลงชัดเจน Complicated ของ PaperPlanes บุมชอบอะไรนะมันมีผู้ปกครองเด็กมาบอกว่า พี่ไฮขอเพลงท่องสุดคูณหน่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะปั่นวิวให้อย่างเงี้ย อันนี้สามวันล้านกว่าแล้วนะ เออ ก็ไม่ใช่ขี้ๆเด้อ ยังไงบุมเชื่อเลยว่าเด็กๆเองก็ต้องมาปั่นช่วยปั่นวิวนะคะ เพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมอะเนาะ ในเพลงเนี่ยก็พยายามที่จะไม่มีคำหยาบจะต้องลดน้อยลงเนาะ ก็อาจจะต้อง soft ลงแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ สงสารอยู่เหมือนกันนะ นี่แหละคือตัวอย่างที่ดีของเด็ก คือบางคนนะคิดว่าเด็กก็ต้องมีพ่อแม่แต่บางคนอะพ่อแม่เขาไม่ได้เขาแบบว่าให้ดูโทรศัพท์อย่างเดียวโดยที่เขาไม่ได้สั่งสอนอะไรอะเนาะแต่เนี้ยอย่างน้อยอะเริ่มต้นโดยตัวเขาเองที่จะเป็นคนที่ทำให้เด็กๆเชื่อฟัง หรือตัวอย่างที่ดีให้เด็กอะค่ะมันก็ดีนะคะเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็สังคมไทยเนี่ยต้องการแบบนี้จริง ๆ แล้วก็เพลงนี้นะคะ ก็คือเหมือนสถานะไม่ชัดเจนอะเนาะบุมเข้าใจ feel เลยแบบเคยเหมือนกันใครเคยบ้างสถานะไม่ชัดเจนบุมเชื่อว่าแน่นอนหลาย ๆ คนที่ดูช่องบุมต้องมีสถานะไม่ชัดเจนแน่นอนเคยเหมือนกันเฮ้ยนี่สรุปเป็นอะไรวะเนี่ยทำแบบนี้กับเราวะปีแรกๆบุมกับหว่องก็เป็นนะคือหว่องมันก็ด้วยความที่เจ้าชู้ต่างคนต่างไม่เปิดตัวแต่บุมก็เคยคิดนะว่าทำไมเราถึงไม่เปิดตัวกันวะหรือว่ายังไงบุมว่ามันอยู่ที่การตกลงของคนสองคนมากกว่า หรือบางทีบุมเข้าใจในมุมของคนหนึ่งที่แบบไม่รู้เปิดตัวมาปุ๊บลงรูปคู่ปุ๊บเดี๋ยวก็ต้องมานั่งไล่ลบบางทียังไม่ชัดเจนนะยังไม่ชัดเจนกับคนคนนั้นยังไงก็เลยยังรู้สึกว่ายังไงดียังไม่อยากเปิดเผยตัวยังไม่อยากที่จะทำอะไรเพราะไม่รู้ว่ามันจะเลิกกันไหมอ่ะจะไม่รู้ว่าจะคบกันได้นานไหมอันนี้มันก็เข้าใจนะแต่บางคนมันก็คือเจ้าชู้แหละไม่อยากเปิดเผยมาว่าเดี๋ยวจีบคนอื่นไม่ได้ใช่ป่ะเออมันมีหลายกรณีเราก็ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปใช่ป่ะอย่างดาราอย่างดาราให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยบุ๊กก็คิดว่าไม่อยากจะพูดมากเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนของประชาชนถ้าวันหนึ่งเขาบอกว่าเขาคบคนนี้แล้วเขาเลิกแล้วพอเขาคบคนใหม่แล้วก็เลิกมันจะกลายเป็นแบบว่าเอ้ยเขาเจ้าชู้อีกแล้วอ่ะเดี๋ยวก็โดนสังคมตราหน้าว่าเป็นเจ้าชู้อีกแล้วอย่างเงี้ยคือมันหลายอย่างอะเนาะอันนี้ก็เข้าใจอย่างที่บอกคือเข้าใจในมุมของดาราหรือหลายๆคนที่ยังไม่เปิดเผยเราก็ต้องดูเป็นบริบทบริบทไปแล้วก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนที่จะรับกันได้ไหมอยู่กันได้ไหมนะคะแล้วก็มันมีช็อตที่แบบเหมือนเขานั่งกินไวน์กับคนอื่นบางที่เป็นข่าวออกมาคือเหมือนผู้หญิงมีคนอื่นด้วยไหมผู้หญิงก็คงไม่ชัดเจนแหละว่าจะคบคนนี้จริงไหมอย่างเงี้ยนะคะก็เหมือนมีไว้เผื่อเลือกและมีตัวเลือกอื่นแต่ว่าอยู่กับเขามีความสุขจริงแต่ไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงฉันมีความสุขนะแต่ว่าไม่แน่ใจอ่ะก็ยังไม่แน่ใจอ่ะสรุปก็คือผู้หญิงก็บอกว่าไม่ได้เป็นไรค่ะเขาบอกแล้วส่วนผู้ชายเนี่ยไม่สามารถที่จะไปบอกว่าเป็นเถียงไม่ได้ไงพอสุดท้ายผู้หญิงพูดแบบนั้นก็เลยบอกอ่ะก็ไม่ได้เป็นไรครับตามนั้นแหละก็เจ็บกันไปมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อร้องกันเลยเดินออกมาจากเธอเท่าไหร่จะเดินไปไกลแค่ไหนก็เดินกลับไปทุกทียังคิดถึงยังรักไม่สามารถเอาไว้ได้แรกๆจะเป็นอย่างนี้แล้วยิ่งเลิกกันไม่ดีเป็นอะไรที่เจ็บนะเจ็บช้ำแล้วจะฝังอยู่ในศิลปะตลอดเลยนะว่าอะไรวะทำไมมันเจ็บขนาดนี้เธอทิ้งฉันไปโหโคตรเจ็บเลยนะคนดีๆที่แบบเลิกกันด้วยดีไม่ค่อยนึกถึงหรอก <laughs> เธอคือคนที่ทำร้ายกันแต่เธอก็คือคนนั้นที่ทำให้ฉันรู้สึกดีเห็นปะเออก็คืออยู่ด้วยก็มีความสุขนะแต่สุดท้ายก็เธอทิ้งฉันไปมันก็ทำร้ายกันอะผู้หญิงเองก็จะแบบเอออยู่กับเธอก็มีความสุขว่ะแต่ว่ายังไม่เต็มที่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ผู้หญิงไม่เต็มที่อะแต่กูเจ็บนะทำดีแทบตายให้เธอมารักกันทำทุกอย่างให้เธอมารักแต่สุดท้ายคือไม่ได้ทุ่มเทไปแต่เธอไม่รับมันไม่เอามาเลยไม่รับเข้ามาใส่ใจเลยเหมือนเธอได้ยินแต่เธอไม่รับฟังอะก็คือไม่อยากฟังคือรู้แหละแต่แบบหูทะลมฟังผ่านๆเป็นตัวสำรองที่ไม่เคยสำคัญหู ก็คือรู้แหละว่าเธอมีหลายคน คิดว่าจะสำคัญแต่จริงๆ ก็คือไม่สำคัญก็เหมือนแบตสำรองถูกปะพกไปไหนทุกที่พกไปทุกที่เลย แต่ก็สู้ตัวชาร์จจริง ๆ ไม่ได้ถูกปะก็เพียงแค่คนโง่ที่โดนเธอหลอก ที่จริงแค่ยอมโง่เพราะรักเธอ รู้รู้ทุกอย่างแต่ยอมโง่ว่าปิดหูปิดตาปิดตาข้างหนึ่งเพื่อที่จะได้ให้เธออยู่ด้วย This thing is just up in the air อันนี้ความรู้สึกคือเหมือนแบบคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหมือนเพียงแค่อากาศ ฉันคิดว่าสิ่งนี้มันมันก็แค่อากาศ I love you ฉันรักเธอ but you don't even care ฉันรักเธอนะ แต่ว่าเธอไม่เคยจะแคร์ฉันเลย ไม่เคยจะแคร์ความรู้สึกฉันเลย Faded we are just up on the fence คือหน้ามันบ่งบอกว่าเป็นยังไงนะคะ หน้าสีหน้าท่าทางว่าเราทั้งคู่แบบว่าหลีกเลี่ยงกันอะไม่อยากสบสายตากันรู้มันรู้สึกไงเนาะ You treat me like I'm just crap on the bench อันนี้ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไร คือคุณรักษาฉันเหมือนกับคือ crap นี่มันแปลว่าอึอะแต่ว่า bench นี่ก็เป็นเหมือนม้านั่งยาว อันเนี้ยไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรในความหมายของเขานะ ใครรู้มาบอกคำแปลประโยคนี้หน่อยนะคะ เป็นเพียงแค่คนที่ไม่สำคัญอะไร เป็นคนที่เธอซ่อนไว้อยู่ข้างๆใจ ก็เหมือนทำเป็นเหมือนเป็นเพื่อนกันเนาะเป็นเพื่อนกันไม่ได้คิดอะไร เป็นคนสำคัญจริง แต่แบบอยู่ข้างในนะ เป็นเพียงแค่หมอกที่ใกล้จะเจือจาง หมอกมาละสักพักเดี๋ยวก็เลือนลาง หมอกมันเลือนลาง เพราะแป๊บเดียวเหมือนระยะเวลาแป๊บเดียวฉันก็ต้องไปแล้วจากเธอ ความรักของเราแม่งโคตรจะเลือนลาง มาแบบขาวโพลนแป๊บนึงสุดท้ายเลือนลางไปแล้วก็เหมือนความรักของเราดีแป๊บนึงแล้วก็เลือนลางหายไปนะคะ อันนี้ท่อนฮุกเนาะสถานะที่ไม่ชัดเจนนั่นแหละชัดเจนที่สุดแล้ว แค่ทำเหมือนรักกันแต่ไม่ให้ความสำคัญ เธอแค่ชอบที่มีฉันแค่นั้นเอง ชอบที่มีฉันก็ feel แบบสำรองอะชอบที่มีมันสะดวกสบายเนาะแต่ก็สู้แบบตัวชาร์จจริง ๆ ไม่ได้ มันไม่ชัดเจนนั่นคือชัดเจนที่สุดละถึงไม่ชัดเจนแต่คือชัดเจนที่สุดแล้วว่าคุณไม่รักฉันจริงสถานะที่ไม่ชัดเจนมันชัดเจนก็ถูกแล้ว แค่ทำเหมือนรักกัน แต่ไม่ให้ความสำคัญ เธอก็แค่ชอบที่มีฉันก็แค่นั้น ชัดยิ่งกว่าชัด ยิ่งกว่า เอช ดี นะคะ เธอไม่รักก็ควรจะปล่อยไปเหมือนผู้หญิงไม่ยอมปล่อยใช่ไหมชัดยิ่งกว่านี้ก็ไม่รู้ต้องชัดขนาดไหน มันชัดแล้วอะแต่มันทำใจไม่ได้ไงถูกไหมล่ะ เธอไม่รักก็ควรจะปล่อยไป ชัดยิ่งกว่าชัดก็ไม่รู้จะต้องชัดขนาดไหน โอเค เนื้อร้องประมาณนี้นะคะ แล้วก็ซ้ำท่อนฮุกเนาะ ไฮกับเซนจิ อันนี้เป็นคน produce เอง co-produce เอง programming เอง engineer เอง mix and master เองทำกันอยู่สองคนเหรอเนี่ย โอเค ทุกคนจบไปแล้วนะคะ เพลงนี้สถานะที่ไม่ชัดเจนนั่นคือชัดเจนที่สุดแล้วไฮกับเซนเนาะคือเขาอะก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนาะก็งงแล้วเขาแปลกใจจริงๆเนาะแต่ดีแล้วดีแล้วมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำเชื่อว่า PaperPlanes มีความสุขกับสิ่งที่เขาทำแน่นอน แก๊งฟันน้ำนมคะไปช่วยปั่นวิวให้หัวหน้าแก๊งเยอะๆนะบ๊ายบายค่ะ